สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง Buncha Pathita สอนศิลปะนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะ ได้พัสดุมาแล้วนะคะ เราจะมาแกะดูนะคะ ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ ตอนนี้พี่หมาภูก็กำลังแกะอยู่เลยนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะเขาแพ็คมาเป็นอย่างดีเลยระวังแตกด้วยนะคะ เราจะแกะออกมาเลยนะคะ พี่หมาภูรู้หรือยังคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ ใช้เวลาแกะนานนิดนึงนะคะเพราะว่ามันแข็งมากเลยระวังมือนะครับ กำลังแกะอยู่นะคะ เหนียว ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะก็ใช้คัตเตอร์นะคะ แต่นี่เป็นเด็กนะคะ ใช้คัตเตอร์ก็อาจจะอันตรายนิดหนึ่งนะ เวลาแกะนานมากนะลูกระวังจะเข้าไปในสีนะ ออกมาอย่างแน่นหนาเลยนะคะ ปกติแกะของเองบ่อยไหมหมากภู ไม่ได้แกะบ่อย อ๋อแต่ว่าจะแพ็คบ่อย แพ็คอะไรอ่ะแพ็คอะไรครับ แพ็คส่งการ์ดนะคะอาชีพเสริมนะคะนักนักนักแพ็คการ์ดส่งขายนะคะ นี้เราอยู่ในช่อง ช่องบัญชานะคะพัทิตาสอนศิลปะนะคะ เนื่องจากเราเป็นอุปกรณ์ศิลปะนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยต้องอยู่ในช่องนี้นะ ปกติพี่ภูเขาจะอยู่ในช่องโตโซแฟมิลี่นะคะ เป็นหลักนะแต่ว่าอันนี้เรา มาอยู่ช่องนี้กันนะคะ มาแล้วแกะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะ สี ยี่ห้อคอลีนนะคะ เราสมัยก่อนนะคะ มันไม่มีถึงเท่านี้นะ แต่ตอนนี้มันมีถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะ สวยงามมากนะคะ อย่าเพิ่งเอาพลาสติกทิ้งนะลูก รักษานะ พลาสติกไว้ก่อนนะ พลาสติกที่มันเหนียวๆใสๆอ่ะ นะอ่ะเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้งนะ ใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันนะคะ สีแดงสดใสมากเลย ซึ่งมันจะต่างกับที่ครูโซ่เคยรีวิวนะคะ ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สีนะคะ แต่อันนี้นะคะ มันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าพี่ปุ๊เขาจะเปิดได้ยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ คลับอยู่นะคะ คลับอยู่นะคะ คลับอยู่ เดี๋ยวเราหาวิธีก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ถ้ารู้วิธีที่จะแกะแล้วนะคะ มันเป็นการดึงนะ เหมือนดึงลิ้นชักนะคะ แต่ว่ามันจะมีเหมือนผ้าให้นะ ก็อาจจะใช้แรงดึงนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นะคะ ลองดึงดูนะ นี่นะคะ ดึงออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้างใน นี่นะคะ สีเออเออใช้แรงเยอะนิดนึง นะคะ อ้าว นี่นะคะ เป็นสีไม้นะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อคอลีน ของญี่ปุ่นนะ นี่นะคะ เป็นยังไม่ได้แกะเลย ใหม่กิ๊กๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย ใช่ไหมหมากปู เดี๋ยวเราจะได้มาระบายสีกัน แล้วเราจะแกะตรงนี้ยังไงอีก นะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลยดีกว่า เรามาดูอีกทีนะคะ ตอนแกะ นะเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าข้างในนั้นจะซ้อนยังไงนะคะแกะออกมาแล้วอ๋อนี่เป็น อะไรเนี่ยสวยจังเลยแบบผู้เปิดดูสิ เป็นสมุดอ๋อฝึกระบายสีนะคะ โอ้ลองเปิดดูข้างในกันดีกว่านะเป็นยังไงนะข้างใน อ๋อมันจะเป็นแบบเหมือนโปสเตอร์นะคะเป็นวิธีการเหมือนระบายสีนะคะซึ่งจริงๆนี่เราดูในนี้มันมันระบายสีได้ขนาดนี้ไหมมันได้มากกว่านี้นะคะสำหรับยี่ห้อนี้นะเดี๋ยวเราจะได้มารีวิวยี่ห้อนี้กันแล้วหลังจากที่เราเคยรีวิวยี่ห้อ Master Art ไปแล้วนะคะเราจะมารีวิวยี่ห้อนี้บ้างแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูต่อไปนะคะนี่ชั้นแรกเนาะนี่ชั้นแรกเป็นอย่างนี้นะคะ สวยงามมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเป็นของญี่ปุ่นนะคะมันจะมี มันจะมีตัวหนังสือที่เป็นแบบบอกว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะที่ที่ตัวแท่งนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราซูมนิดนึงนะคะ อันนี้นะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ นะมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเห็นเห็นยานิดนึง สีทองเป็นสีทองอ่ะทีนี้เรามีสีทั้งหมดกี่ชั้นหมากปู สามชั้นใช่ไหมเดี๋ยวดูชั้นที่สามนะคะสีอะไร สวยนะคะสวยอยู่นะ ดึงออกมายังไม่ได้แกะพลาสติกอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะ นะคะ มาแล้วค่ะโอ้ นี่นะคะนี่อันนี้คือการเขียนบนกระดาษสีอะไร มาปู สีอะไรเนี่ยกระดาษสี สีอะไรลูก สีดำกับสีออกน้ำเงินนะคะสามารถเขียนบนกระดาษสีอย่างนี้นะคะสวยนะถือว่าให้ความรู้นะเป็นเป็นเรื่องของความรู้เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะในสียี่ห้อนี้นะคะสีครบไหม ไปดูนะคะสีครบหรือมันเกยอ๋อสีมันเกยกันนะคะเอในนี้ไม่มีกลุ่มสีสะท้อนแสงใช่ไหมคะลูก
จะไม่มี
โอ้ไม่มีกลุ่มสีนีออน คือสีที่เขาให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสีไม่มีสีนีออนเลยนะคะ โอเคเลยนะสีเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เหลามาระดับหนึ่ง ฮะมีสี รอมี number ของสีด้วย จะแตกต่างกับของยี่ห้ออะไรนะ เอ่อ Master Art จะมี number ไหม ไม่มีดังนั้นเราคาดหวังว่าต่อไปคอลีนจะต้องมีถึงห้าร้อยสีเลยใช่ไหมใช่แต่จริงๆมันมีนะคะสีห้าร้อยกว่าสีนี้นะคะก็จะเป็นของจีนนะคะแต่คราวหลังนะคะเราอาจจะมารีวิวสีของจีนนะเพราะว่าพี่หมาภูเขาติดใจสีเมทัลลิกนะคะ ซึ่งกูโซรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วสี rainbow ด้วยนะคะเอาสี rainbow ใช่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดนสี rainbow เราก็จะมารีวิวกันค่ะสำหรับคลิปนี้จบหรือยังเอ่ย จบแล้วนะคะสำหรับการโชว์นะคะสีนะคะแต่การรีวิวเดี๋ยวเราจะได้รีวิวแน่เดี๋ยวจะให้พี่หมาภูเป็นคนรีวิวนะคะเป็นคนลองใช้สีหนึ่งร้อยยี่สิบสีดูนะคะแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย